คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ namtoei อยู่ในรถกับพี่เป้ไฮร๊อกเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ถามนิดนึงนะคะอันนี้คืออะไรคะ
ไม่รู้อะไรแต่ว่าชอบมันห้อยๆแล้วก็มี สัญลักษณ์ของมุสลิมมา
อื
เป็นชื่อของพระเจ้ากับตั้งศาสนาอะไรเงี้ย
ม เหมือนกับเป็นเครื่องรางของขลัง
ไม่ใช่เครื่องรางก็แบบติดไว้ให้เราได้รู้ว่าเออ
หรือปะ
เรามี
อ๋อ เรามีท่านอยู่
พระเจ้าอยู่ในหัวใจเสมออะไรเงี้ย
ค่ะปกติเป็นคนขับรถเร็วไหมคะจริงๆ namtoei ไม่น่าถามหรอกคำเนี้ย
เมื่อก่อนขับรถเร็วมาก
ค่ะ
มีมีการมีเหยียบได้เท่าไหร่ก็เหยียบให้สุดฮะเมื่อก่อน
คือมีเท่าไหร่เหยียบสุด
เหยียบสุดนะฮะ200ก็เหยียบ200 240ก็เหยียบ 240
เพราะอะไรอะคะ
ก็ตอนสมัยเด็กๆวัยรุ่นมันก็แบบ มันก็นะ
อ๋อก็
ก็ห้าวๆหน่อยอะไรเงี้ยฮะ
ชอบผู้ชายค่ะ
แต่เวลาเราอายุมากขึ้นแล้ว
เราก็จะช้าลง
ขับรถเรียบร้อยแล้วก็นุ่มๆหน่อยอะไรเงี้ย
อ
นั่งสื
ม
บาย
ปกติขับรถเองไหมคะ
ๆส่วนมากถ้าเกิดจะไปไหนส่วนตัวจะขับรถเองแต่ถ้าเกิดไปทำงานอะไรเงี้ยก็จะมีน้องมาขับให้
ส่วนมากไม่ค่อยค่ะ อื
ฮะ
มแต่เท่าที่เห็นไปเห็นพี่เป้เห็นไปไม่ค่อยเห็นพี่เป้ขับรถเองนะ
ไม่
ยกเว้น เวลาแบบเออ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 
ยิ่งในกรุงเทพนี่แบบไม่ขับเลยฮะรถติดๆแบบไม่ชอบฮะ
อื
อืม เวลาไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็จะขับบ้างบางครั้งอะไรเงี้ย
ม ค่ะ
อือฮึ
พี่เป้อยู่ในหมู่บ้านนี้มานานหรือยังอะคะ
อยู่มาประมาณ9 ปีฮะ
อืม
ฮะ
ก็ไม่นานมาก
แล้วก็โดนน้ำท่วมด้วย
เออตอนที่โดนน้ำท่วมที่นี่
สนุกฮะสนุก
โดนเยอะไหมอะ
สนุกเพราะว่าขับเรือเล่นทุกวันเลยตอนประมาณ 3-4 โมงเย็นเนี่ย
จริงเหรอ
สนุกมากเลยซื้อเรือมาคันหนึ่งมีเครื่องด้วยก็แบบขับเล่นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหกลายเป็นว่าสนุกแทน
ใช่แล้วก็ดำปีเลยตัวดำปีโดนน้
เฮ้ยจริงเหรอช่วงนั้นนี่คือแบบ
ำ3 เดือนนะฮะน้ำมันท่วม3 เดือน
แม่ง มัน ขนาดซื้อเรือแบบมีเครื่องได้นี่มันสูงประมาณกี่เมตรนะคะ
ก็ประมาณ เกือบหน้าอกอะฮะเกือบหน้าอกอะ
หน้าอก โอ้โหหน้าอกพี่เป้ก็ประมาณมิดหัวหน่อย
ก็ประมาณเกือบหน้าอกอะ
อ๋อโอ้ยท่วมเยอะ
เวลาจะออกไปทำงานออกไปเล่นดนตรี ต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ5 ชั่วโมง
อ๋อ
กว่าจะลุยน้ำมากว่าจะ มาโบกรถตรงนี้แล้วต้องไปแถวรัตนาธิเบศร์อะไรเงี้ย
เอาช่วงนั้นเวลาไปเล่นคอนเสิร์ต ขนเครื่องดนตรีกันแบบ ทำยังไงอะคะ
แล้วดนตรีจะเอาไว้ข้างนอกนะฮะเอาไว้บ้านพี่สาวอะ
อ๋อ
มันจะแห้งมันไม่มีน้ำท่วม
เราเข้ามาในบ้านเราไหมคะน้ำ
จะเหลือนะฮะ
เออเนอะเราไปถามอะไรฉลาดเอาก็เผื่อแบบบ้านสูงไงแต่หน้าหมู่บ้านท่วมอะไรอย่างนี้ไง
ชั้นหนึ่งอะท่วมหมดเลยฮะแต่ว่าอาศัยอยู่บนชั้นสองฮะ
แล้วทำไมพี่ไม่หนีอ่ะหรือว่า
เพราะว่า
บ้านเรา
ของเยอะมาก ของในห้องอัดแบบเยอะมากเครื่องดนตรีเยอะ จะออกไปไหนทันนะมันท่วมเร็วมากนะฮะ
อ๋อมันอยู่ดีๆคือมัน
ใช่ฮะ
น้ำมันท่วมมาเลย
แล้วก็ต้องขนอยู่คนเดียวเลยขนของอยู่คนเดียวเพราะอยู่บ้านคนเดียวใช่
อ๋อ ไม่มีใครช่วยเลย อ๋อ ทีนี้กับการ เป็นนักร้องอย่างเงี้ยค่ะพี่เป้เข้าวงการมาทั้งหมดนี่
อืม
ประมาณกี่ปีแล้วอะคะ
ตั้งแต่ปี32นะ
อืมก็ไปบวกกันเอาเองนะคะ
ฮะก็ประมาณ20กว่าปี 20กว่าปีแล้วฮะตอนนั้นอายุยัง 20กว่า20นะ
20กว่าปี 25 ปี 25 ปี ชอบอะไรกับการเป็นนักร้องอะคะ
จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบร้องเพลงไม่ชอบเลย
อ้าว
เป็นคนอยากเล่นดนตรีจริงๆแล้วไปเป็นนักดนตรีฮะ
ค่ะ
แล้วก็เล่น เมื่อก่อนจะเล่นดนตรีให้กับคนอื่นร้องหมดเลยฮะ
อ๋อ
ไม่ชอบร้องเพลงฮะ
เราเคยเป็น backup ไหมคะหมายถึง
เคยเป็น backup ให้กับปฐมบอลรู้จักป่ะฮะ ที่คาหน้า ไม่ได้มามือเปล่า ไม่รู้จักเกิดไม่ทัน <laughs> backup ให้กับปฐมบอลแล้วก็ตอนนั้นก็เป็นมือเบสเล่นเบส
ค่ะ
อยู่กับวง Hi-rock เนี่ยฮะ
อ๋อจริงๆแล้วสมัยก่อนวง Hi-Rock ไม่นักร้องนำไม่ได้เป็นพี่เป้
มีนักร้องฮะมีนักร้องนำใช่มีนักร้องนำ
อ๋อ
แล้วเป้ก็เป็นมือเบสฮะ
ตอนนั้นนี่คือยังไม่ทำอัลบั้ม
ยังไม่ได้ทำอัลบั้มมา
แสดงว่าวง Hi-Rock เริ่มมาจากเหมือนกับเป็นนักดนตรีจริงๆที่ยังไม่ได้ออกอัลบั้มมาก่อนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ เริ่มมาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
เล่นตามผับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แต่พอมาทำอัลบั้มปุ๊บกลายเป็นพี่เป้เพราะอะไรอะคะ
ตอนนั้นนักร้องเขามีปัญหาอะไรสักอย่างแล้วเขาก็ออกไปจากวงอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็ไปตามหานักร้องไปตามรามคำแหงมั่ง ใครผมยาวหน้าตาดีๆก็
อ๋อใครผมยาวหน้าตาดีๆเราก็ต้องไปตามหา
สนใจร้องเพลงไหมฮะอะไรเงี้ยที่วงอะ
พี่เป้เป็นคนถาม
ไปทั้งวงเลยไปหานักร้องกันอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ก็คือเหมือนกับเราก็ต้องไปนั่งตามร้านอาหารร้านตามผับ
ใช
เพื่อที่จะดูว่านักร้องคนไหนเขาร้องดี
่ อ่าใช่แล้วก็เอา นัดมาออดิชั่นที่ผับอะไรเงี้ย
อื มค่ะ
แล้วมาออดิชั่นแต่ละคนแบบ เสียงสู้แบบไม่ได้
เสียงสู้เราไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นผมร้องอยู่สองเพลงพอนักออดิชั่นแบบมือกีตาร์ที่วงเป็นหัวหน้าวงบอกเฮ้ยเป้
เออ
มาออดิชั่นสู้นายไม่ได้สักคนเลยนายเป็นนักร้องดีกว่าวะบอกเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่เอาไม่เอาจับไมค์ก่อน
สุดท้ายเราก็แบบเป็นนักร้องด้วยตอนนั้นร้องด้วยแล้วก็เล่นดนตรีด้วย
ค่ะ ก็
ช่วยด้วยวงฮะสงสารวง
ยุคนั้นอ๋อทำด้วยความสงสาร
เพราะว่าวงจะโดนไล่ออกด้วยตอนนั้นเพราะว่าไม่มีนักร้อง
อืม
สุดท้ายไปก็ต้องโดนบังคับให้เป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ดังมาก
แล้วตอนนั้นคุณเสือธนพลนะฮะ
ๆค่ะ
ก็มาเจอเป้ในผับอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ติดต่อไปเซ็นสัญญากับ RS
ว้าว
ตอนนั้นก็เลย ได้เป็นวงร็อก แล้วก็หามือเบสมาเสริมแล้วก็ ตัวเองก็ได้เป็นนักร้องนำอะไรเงี้ย
อืมณยุคนั้นต้องบอกว่าพี่เป้ดังมากจริงๆ
ครับก็
คือพูดง่าย namtoei เกิดมา
ใน จุดนึงอะฮะ
namtoei เห็นพี่เป้ดังมาแล้วอ่ะ เห็นแบบอุ้ยเสียงสูง
ก็ดังในจุดหนึ่งฮะก็อาจจะไม่เปรี้ยงป้างขนาดนั้น
ก็ดังคือตอนเด็กๆนะคะคุณผู้ชม namtoei ก็เหมือนกับเป็นเด็กคนหนึ่งที่พ่อแม่สนับสนุนให้ประกวดร้องเพลงเพลงของพี่เป้เป็นเพลงที่
อ๋อ
คือใครร้องเพลงของเขาอ่ะกระจกร้าวอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
คือชนะหมดเลยนะถ้าร้องได้ซึ่งแน่นอนว่าหน้าอย่าง namtoei อ่ะร้องไม่ได้ คือเพลงมันร้องยากเสียงมันสูงมาก
ใช่ฮะ
แต่ว่าหูเมื่อก่อนพี่เป้เป็นเหมือนเทพของเด็กๆหลายๆคนอ่ะที่แบบอยาก
เป็นเทพเลยอะฮะ
ใช่แบบอยากร้องอยากได้อย่างเงี้ยอยากร้องให้ได้ แต่ namtoei คือ namtoei กับตัวเป็นพี่น้องกันอะนะคะร้องไม่ได้
จริงๆไม่ได้เน้น ว่าจะต้องร้องเป็นแบบนี้จริงๆเป็นคนที่ใช้เสียงสูงมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว
ค่ะ
ตอนเด็กๆสมัยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
อยู่ในหมู่บ้านสลัมเล็กๆอะไรเงี้ย เป็นคนสวดมนต์ในมัสยิดอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
แล้วก็มันก็ต้องใช้เสียงสูงๆเป็นคนที่
เสียงสูงในการสวดมนต์
ติดเสียงสูงมาตั้งแต่เด็กแล้วใช่ มันก็เลยเวลาเรามาเป็นนักร้องเราเอาตรงนั้นมาใช้มันก็เลยกลายเป็นอะไรที่แปลก
อ๋อ อืม
ใช่
ก็ถือว่าเป็นการพลิกบทบาทของวงการเพลงเมืองไทยนะยุคนั้นด้วยใช่ไหมคะเพราะไม่มีใครที่เสียงสูงสู้พี่เป้ได้
ตอนนั้นก็ไม่มีใครไม่มีใคร โอ้ย ยิ่งตอนเทปออกวันแรก
เป็นไงบ้างคะ
เทปเลยรุ่นเก่าเลยไม่มีซีดีมาก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วออกรายการวิทยุอะไรเงี้ยเป้ก็เปิดฟังอะไรเงี้ยแบบ
ค่ะ
เฮ้ยมันทุเรศเสียงตัวเองมากเลย
ทำไมอะคะ
ทำไมเสียงเรามันไม่เหมือนกับพวกอัมพลำพูนไม่เหมือนกับวงนูโวไม่เหมือนกับ ไม่เสียงเราทุเรศมาก
เอาเราไม่ชอบ
รับไม่ได้ปิด วิทยุครับรับเสียงตัวเองไม่ได้
อืม แล้วตอนเนี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็เหมือนเดิมยังรับไม่ได้เหมือนเดิม
เอาทำไมอะ
พูดเล่นพูดเล่น แล้วเวลาเราคนอื่นไปฟังอะไรเงี้ยเฮ้ยทำไมเสียงแปลกอ๋อ
อืม
แล้วก็ได้เอามาคิดว่าอ๋อมันมีเอกลักษณ์ของตัวเองเราก็ไม่เหมือนใครอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันถึงมีคนสนใจเยอะอะไรเงี้ย
อื ก็เรียกว่าวันนี้เราพาคุณผู้ชมนะคะ มารู้จักกับผู้ชายคนนี้แบบ ลึกไหมอ่ะ ก็
ไม่รู้แล้วหรือเปล่า
ไม่รู้ลึกไหมแต่ปกติรายการอื่นเขามาถามอะไรแบบนี้ไหมคะ
ไม่มีฮะส่วนมากจะถามเรื่องชีวิต
ดนตรีเกี่ยวกับดนตรี
ดนตรีก็ไม่ค่อยส่วนมากจะถามเป็นไงชีวิตครอบครัวเป็นไงน่าเบื่อมากเลยฮะ
อ๋ อ Speedup ไม่ถาม
ไม่ใช่มันเป็นเรื่องที่แบบน่าเบื่อมากเลยแบบ
อืม อืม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 
ชีวิตมนุษย์ถ้าเกิด เราสามารถลิขิตชีวิตตัวเองได้บังคับชีวิตตัวเองได้
ค่ะ
มันก็คงจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วทุกอ่ย่างในพระเจ้าเป็นคนลิขิตหมด
ใช
ใช่ไหมฮะ
อืมใช่ค่ะ
พระเจ้ากำหนดมาว่านายคนนี้จะอยู่อีกนานสักเท่าไหร่ ใช่ไหม
ค่ะ
พระเจ้ากำหนดหมดชีวิตจะเป็นยังไง
อืม
แต่มนุษย์ทุกคนกำหนดเส้นทางของตัวเองได้ แต่จะกำหนดชะตาชีวิต มันจะมีชีวิตอยู่2,000 ปี5,000 ปีมันเป็นไปไม่ได้
ทุกวันนี้ได้ใช้ชีวิตแบบ
ใช่ตามพระเจ้าลิขิตใช่
ไม่ประมาทอ่ะอืม
แต่ว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราก็ต้องทำความดี ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับโลกนี้ทำความดีไปก่อนดีกว่า
อืม
อย่างน้อยวันที่เราลมหายใจสุดท้ายของเรา
ค่ะ
มันน่าจะไปในสิ่งที่ดีมากกว่า
ค่ะ
โอ้ยนิ่งเลยนิ่ง
นิ่งเลยไม่ namtoei ฟังพี่เป้คุยเกี่ยวกับอย่างเงี้ยบ่อยนะ
ใช่
เพราะส่วนใหญ่ฟังเสร็จสักพักหนึ่ง namtoei หลับ เออ ก็ถือว่าเฮ้ยแต่ว่าพูดดีนะคะคิดดีอ่ะอืมมีหลักการคิดที่แบบ
จริงๆมัน ไม่ได้คิดดีมันจริงมันเป็นความจริงของมนุษย์นะที่ต้องทำแบบนี้ใช่
ความจริงของชีวิตมันเป็นสัจธรรม
เดี๋ยวนี้คนทำความดีมันน้อยเวลาใครจะทำความดีสักคนหนึ่งพระเจ้าเห็นแล้วว่าเอ้ย
ค่ะ
พระเจ้าเห็นง่ายเพราะว่าคนทำความดีมันน้อย
อ่า
อืม
เนาะเนาะเนาะ ก็ดีค่ะก็เดี๋ยวพี่เป้จะไปละหมาดก่อนสักประมาณเท่าไหร่คะละหมาด
ประมาณ
ละหมาดครั้งหนึ่งประมาณใช้เวลาเท่าไหร่
20 นาที10 15 นาที20 นาที
ทุกเราต้องทำทุกวันไหมคะ
ทำทุกวันนะฮะเวลามีเวลาอยู่บ้านก็จะทำนะแต่เวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างจังหวัดอะไรเงี้ยบางทีห้องพักเรามันไม่สะอาดบ้าง
อ๋อ
เราจะไปละหมาดมันไม่ค่อยสะอาด มาละหมาดที่บ้านดีกว่า
อ่าแล้วถ้าสมมติเราไปทัวร์คอนเสิร์ตเราอยู่ในที่ที่มันไม่สามารถไม่มีสถานที่ที่จะทำ
ไม่ เวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตไม่ค่อยได้ละหมาดแต่ว่า จะนั่งนั่งภาวนาเหมือนนั่ง
ถ้าอยู่บ้านจะทำ สมาธิอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่อยู่ในรถฮะ
อ๋อ
มันก็เหมือนกันฮะ
แล้วก่อนขึ้นคอนเสิร์ตคือเวลาที่หนมเตยเห็นพี่เป้แบบเนี้ยก็พี่เป้จะเป็นคนปกติคนหนึ่งที่แบบ
อืม
ไม่ที่แบบไม่ได้คิดว่าเป็นนักร้องอ่ะ
ธรรมดา ธรรมดา
เออแต่พอเขาขึ้นเวที ก็จะกลายเป็นอีกคนนึงเลยอ่ะ
ตรงนั้นมันเหมือนมันเป็นจิตวิญญาณของเรา
เห็นแบบ มันเหมือนกับหนำเตยงูแล้วหนำเตยงงว่าเฮ้ยทำไมแบบ
ใช่
มันคนละคนอ่ะ
มันเหมือนเป็นจิตวิญญาณของเราเวลาเราขึ้นไปอยู่บนเวทีมันเหมือนเราเป็นอีกอย่างหนึ่งเลย
ใช่ใช่ อืมงั้นก็เดี๋ยวให้พี่เป้ไปละหมาดสักครู่ก่อน
หรือจะซ้อมก่อนนะฮะ
แล้วก็ให้ค่อยไปซ้อม หรือก็
จะเอาละหมาดด้วย
หรือแล้วแต่ผู้ชายคนนี้เลยละกันนะคะเพราะว่านี่รถเขาบ้านเขาเราจะไปอะไรไม่ได้ก็เดี๋ยวตามไปดูช่วงหน้าค่ะ
ว่ากันเดี๋ยวว่ากันนะดูฟิวนะ